อยู่น้ำมันหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เราก็
เอาหน่อย
อยู่ที่สวนนะครับ อยู่ที่สวนของ
เอาหน่อย
มาเดี๋ยว
น้าหลวงพี่อำนวยครับ นี่ฮะ
ขาเขาไม่
วันนี้เรามา
รู้ว่าตัดเต้า
ดูผลไม้กันครับ เยี่ยมชมสวน นี่มังคุด
แต่มีเสียอะไรหน่อย
มังคุด อันนี้ อันนี้เขียวๆอย่างนี้
เดี๋ยวมันก็สุก
เราก็ส่งได้เหรอครับ อ๋อ ผมนึกว่า นึกว่าเวลาเราเก็บ มันจะต้องเก็บเฉพาะไอ้
เก็บสายเลือดเดี๋ยว
ไอ้ลูกอย่างเงี้ย
มันไอ้สาย
ไม่
อ๋อ เราต้อง
ตอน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 
ต้องเก็บยังไงครับนะ
ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เก็บแบบนี้ไม่ได้แล้วเสียละ
เสียแล้ว
ผมส่งบริษัทผมส่งจีน แต่ถ้าเก็บแบบนี้เสียเอาไม่ได้
อ๋อ
เสียลูกดำเสีย
อย่างนี้ต้องขายภายในอย่างเดียว
อ๋อ ต้องขายในบ้านเราอย่างเดียว
ใช่เนี่ยนั่นเนี่ยมันสุกแล้วมันเสีย
ถ้าเออขายอย่างเดียว ถ้าเก็บ
อ๋อ
กินได้
ถ้าเก็บส่งจีนต้องแบบนี้หมด
อ๋อเนี่ย
ตรงจีน
ส่งจีนต้องเป็นแบบนี้เลย
ต้องแบบนี้หมด
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เพราะว่าคนไป
อ๋อ
ถ้า
จีนไปนานไงไปหลายวันไงจีนเพราะว่าจะขึ้นเครื่องอ่ะ
ถ้าเก็บแบบนี้ ถือว่าเสียเลย
เสียเลย
เสีย
กว่าจะถึงเขาก็เน่าพอดี
ไม่เอาไม่เอาขายไม่ขาย
ไม่เอาเลย
หน้า
ต้องขายภายในหมด
ทุเรียนจันทร์ตอนเนี้ยมีปัญหาแหละจีนไม่หลับหนับเป็นเป็นตู่เลยก็โทรมาเมื่อคืน
มา ธรรมดาดีอะไรแบบนี้
อืม
จีนจีนไม่หลับทุเรียนแล้วตอนเนี้ย
นี่ก็คือ ก็คือถ้าเราส่งจีนก็คือส่งออกนอกประเทศก็ต้องอย่างนี้อย่างเดียว
ต้องส่งแบบนี้ เนี่ยผมทิ้งมาสี่ห้าวันไม่ได้เก็บ
เมื่อคืนก็โทร เมื่อคืนที่จันทร์ก็โทรหา
เสียแล้ว
อ๋อ
ผมว่าเมื่อคืนเมื่อ
จะเก็บ
อ๋ออย่างนี้เราก็รอขายบ้านเราอย่างเดียว
คืน
เนี่ยเดี๋ยวต้องมาขัด
ขัด
เมื่อวานนี่ขัดออกดำขัดทิ้งวันเนี้ยถ้าเก็บดีๆเนี่ยวันนี้ขัดไปทิ้ง
โอ้ ดำนี่คัดทิ้งเลยเหรอ
ไม่ทิ้งนะขายได้
ไม่ทิ้งนะขายอะไรนะ
อ๋อหมายถึงขายในในตลาดบ้านเราขายให้เรา
ครับผม ครับ
อืมโอเค
ขายบ้านเรา
ครับ
ของสวนออกแค่เลยนี่แหละ
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นส่งนอกก็จะเป็นประมาณนี้
ต้องทำแบบนั้นอ่า
ใช่
นี่ครับ นี่คือถ้าส่งจีนนะครับ ส่งจีนก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวลองเปิดไพ่แป๊บ
ส่งส่งส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไป พาเที่ยว
ตอนนี้ มันเพิ่งออกเนาะมังคุดเนาะ
ใช่
โล
ใกล้จะหมดแล้ว
ไก่
เหรอ โอ้โหนี่ใกล้จะหมดแล้วเหรอ
ผมเก็บตั้งแต่เมษา
โอ้มันมันออกมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
โอ้เนี่ยเริ่มมาแล้ว
ใช่
เมษา
ออกเดือย
โอ
ผมเก็บตั้งแต่เมษา
้
ออกเดือยแต่ทุเรียนตัดไม่ทันมีล้นเลยเนี่ย
อืม
โดนเยอะยามเมื่อเรียนแล้วมันตัดไม่ได้
โลเท่าไหร่ครับ มังคุดตอนนี้
มังคุดตอนนี้ตรงกินอยู่ราวๆถ้าพรีเมียมก็ถ้าตรงลงก็ไม่เกินเจ็ดสิบบาท
ถ้าส่ง อ๋อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ร้อยกว่า
พรี พรีเมียมนี่ต้องต้องแบบไหนครับนะ ต้องแบบอย่างนี้ใช่ไหม
พรีเมียมต้อง
สวยไหมสวยอย่างงี้
ถ้าพรีเมียมก็ต้องแบบ
นี่แบบนี้
แบบนี้พรีเมียม
อ๋อ นี่คือพรีเมียมใช่ไหม
ใช่
ห้ามมีเป็นแบบนี้ใช่ไหม ห้ามมียาง
ยางได้แต่ว่าหนึ่งเกรดพรีเมียมมันจะต้องมีหูหูสีหูต้องต้องต้องครบหูเขียว
อ๋อเรายางเราแกะได้ อ๋อ
ใช่
และไม่ลาย
อ๋อ นี่ใช่ไหม
อย่างนั้นได้อย่างนี้เบอร์หนึ่งได้
อย่างเงี้ย อืม โอ้มีเป็นเบอร์ด้วย
ถ้า มี
ใช่
มีตัวหนึ่งอย่างนี้ไม่เอาเอาไม่ได้ละ
นี่ ไม่ได้แล้วอันนี้
ตก อันนี้ตก
นี่ก็คือขายบ้านเราอย่างเดียว
ต้องขายว่าเราอย่างเดียว
นี่ครับ ก็คือ
ต้องขายว่าเรา
อ่า มันไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ ชาวสวนเนี่ย
มันไม่ง่าย
ครับ มันไม่ใช่ง่าย เรามองว่าอู้เขามีสวนผลไม้
จะบอกให้ราคา มีผลไม้ได้ดีได้ดีมันไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เพราะว่า
ก็
ก่อนที่เขาจะส่งจะขายได้นี่
เป็นสวน
เกรดไม่ถึง อ่า
เอาไม่ได้
ก็ไม่ผ่านอยู่ดี
ไม่ได้
นะครับ ก็ราคาก็ตก นะครับ
เดี๋ยวหน้าลอง
อันนี้ก็มีเลี้ยงวงเลี้ยงวัวด้วยนะครับ
ลองไหม
อ่า
เดี๋ยวตั้งเนี่ยใบโน้ตมาด้วยใบโน้ตอยู่ที่
นี่
ใบเสียไทยมา
ตอนนี้ก็ลองกองก็เริ่มติดลูกกำลัง บางบางช่อก็เริ่มสุกนะครับนู่นช่อก็สุก
คือเสียที่เขา ไม่รู้ใครไม่เอาเงินคือคือคือหอม
ลองกอง
ตรงนั้น
นะ
มันอยู่มุมแบบ
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูลองกองข้างหลัง นะครับ
เดี๋ยวไป
อืม อืม โอ้นี่ก็กระท้อน กระท้อนก็ดกอู้ปลูกอะไรก็ดีไปหมดเลยภาคตะวันออกนี่
ต้องจะฟ้อง
นี่ครับ ลองกองฮะลองกอง
ต้องพา
ลองกองก็ ออกลูกออกผลแล้วนะครับอันนี้ก็ยังดิบอยู่
จะหานาดี
นี่ติดช่อ ลองกองติดช่อหมดแล้ว คือชาวสวนก็จะมีเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ผลไม้ก็ไล่มาตั้งแต่ เมษา ยาวไปจนถึงมิถุนายนนะครับมิถุนานี่ก็คือ
ข้างในต้นนั้นมี
สิ้นสุดฤดูกาลผลไม้ของแถวจันทร์ระยอง
ไม่เนี่ยว่าไม่ยอกข้างนอกเลยนะ
ดูดูนู่น
เดี๋ยววิ่งไป
ดูแม่บ้านแม่บ้านเห็นเงาะแล้วแบบ อดใจไม่ได้ครับ
ผมเก็บอยู่นู่นห้าวันนะเก็บกระทรวงเกษตรระดับ
นี่ครับนาแก
ต้นๆของกระทรวงเกษตร
ก็คือเป็นเป็นปราดเอาง่ายๆเป็นปราด
เป็นปลา ครับ
ครับ
เป็นปราดก็คือ
เมื่อเร็วๆนี้ผมไปรับโล่การมรยาไทยเศษเออผมไปรับโล่ครูบัญชีระดับภาคครู
นี่ไม้เก็บมังคุด
อื
บัญชีดินแดนระดับภาค
นี่
มอ๋อนี่คือไม้เก็บมังคุด
ใช่
ผมทำงานระดับประเทศ
อ๋อน้าแก
แต่ผม
น้าแกเป็นปราดก็คือปราดของ บ้านค่ายล่ะหลักๆเลยก็คือถ้าคนบ้านค่ายจะรู้จัก
ของอำเภอค่ายของอำเภอ
ใช่
ครับผมทำงานระดับระดับระดับประเทศ
ครับผมนี่ฮะ
เดี๋ยวหนาเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหนา
ยังไม่ได้ข่าวว่าผมได้ว่าผมไม่หาที่หาอะไรไปศูนย์เรียนรู้นะ
ครับอ๋อก็คือมี
แต่ผมมาทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งตัวผมมี
ใช่
ครับ
แล้วผมต้อง เนี่ย
เราดูแลเนาะ
ขับมาจากไหนผู้ว่าเอ้ยใครเอ้ยใครเอ้ยมาหมดอินโดนีเซียใครสารพัดของแต่
ดู อืมนี่ครับ เป็นน้าของหลวงพี่อำนวย
ใช่
นี่เราจะมาทำเชิงท่องเที่ยวมันทำไม่ได้เพราะ
ใช่
ครับ
หนึ่งสวนเรามีไงมันสวนมันเยอะ
ใช่ใช่พี่
มันเยอะ
สวนมันเยอะเราต้องมาทำตรงนี้เพราะหนึ่งลูกผมไม่มีผมอยู่กับเมียสองคน
ครับ
ใช่
เอ้า
ผมไม่มีลูกมีอะไรเนี่ยแล้วใครจะไปทำนี่เมียเก็บอยู่บ้านนะ
ไม่มีอะนาผมไม่มีอะ ใช่
เก็บอยู่ที่บ้านทำที่บ้าน
ครับโอ
ผมทำที่บ้าน้พักมันค่อยๆกลับมานี่
นี
อัน่นี้เดี๋ยวเย็นกลับมาเนี่ยเดี๋ยวคนงานเก็บมานะเนี่ยลังมันขอทราย
สองคนกับ ครับนี่
ค่อยๆคัด
อันนี้ก็คือลังที่นำมาใส่เงาะใส่มังคุดนะครับ
ลังที่จะใส่
ใช่
เข่งนี่ก็ใส่เงาะเนาะ
ใช่
เพียงใส่แต่วันนี้ไปเก็บเพาะพอ
คน อันนี้ ก็
ผมจ้างโลเจ็ดบาท
จางจางจาง
ไม่ไหวมีแค่สองคนเอง
จาง
ผมจ้างเจ็ดบาทคนงานตอนนี้หกหกคนไม่พอ
ไม่พอ
ต้องใช้
หกคนไม่พอด้วยโอ้โห
ไม่พอปีหน้าต้องใช้ประมาณสิบ
ใช่ไปนาไปนาจะค่าคนงานเพิ่ม
ครับ นู่นครับ นู่นเขาเก็บอยู่นู่นครับนู่น
แรกๆจ้างสิบบาท
ใช่
เขาเก็บอยู่นู่นกันโอ๊ต ช่วงเปิดแรกๆก็จ้างสิบบาท
ไม่เอาครับ ทำรายวันแล้วคือหนึ่งเขาก็ได้แค่วันวันคุณเก็บมากได้มากเก็บน้อยได้ไม่จะ
ไปเดี๋ยวเราจะ
ผมเก็บต้นไม้เลย
เดินชมสวนของน้าครับกับหลวงพี่
เก็บจนจะหมด
ครับเวลาเรามาเห็นบรรยากาศอย่างนี้เราก็รู้สึกแบบ มัน
มันซื้อได้เลยราคามัน
ใช่มันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นแล้วมันมันมีความแบบ สดชื่นอ่ะ
เนี่ย
พอเราเห็นเขา
อันนี้เงาะ
ทำงานเกษตรแล้วเราอยากทำมั่ง
อันนี้เงาะสีอันนี้เงาะสีอันนี้เงาะเงียดนู่น
อ๋อ อันอันไหนเงาะโรงเรียนอันนู้นเงาะโรงเรียนอันนี้เงาะสี
นู่น ใช่อันนี้เงาะสี
อ๋อที่มันแดงๆอะนะ
ครับ
ครับนี่ไปดูครับไปดู
สีก็ไม่สีสีก็ไม่แตกสีก็ไม่หล่อนลองลองกินดู
อ๋อสีจะไม่ค่อยร่อนใช่ไหมครับ
ใช่เงาะสีจะไม่หล่อนเหมือนเงาะเงียน
อ๋อนี่หลวงพี่ท่านตัวสูงท่านเอื้อมถึงเลย
หนูกำลังเก็บมังคุดหนู ปีหน้าเอาลูกน้องเพิ่มสิบคน
อืม อืมหวาน หวานหวานหวาน นี่ นะครับคนงานเก็บครับเก็บมังคุดโอ้ โหทาซาน คุยระวังนะลูกเกาะดีๆเด้อ โอ้ยทาซานครับ
สวัสดีครับ
อืม
เก่งนักนะผมเนี่ย
โหนี่สองแม่ลูกใช่ไหมเนี่ย
เนี่ย
แต่ทั้งลูกทั้งญาติ
ทางหยาดทางแหวนทางหยาด
อืม
เนี่ย
นี่ครับ
มันตกขาย
เนี่ยเนี่ยจะเป็นแก้วแข็งเนี่ยจะเป็นแก้วเนี่ยถ้าถ้าเจอคนเป็นแก้ว
โอ้ โอ้นี่นี่
ล้นหมด
อืม
มันโดนเจอแก้ว
โอ้มันร่วง
เก็บไม่ทัน
ไม่เก็บไปทันน่ะ
โอ้
ลองนั่นนะ
เก็บไม่ทันมันก็ล้นเนี่ย
เกตขัว
ครับ
เนี่ย
แต่เนื้อมันสวย
แต่ว่าจะเป็นแก้ว
แล้วผม
มันจะเป็นแก้วน้อย
ครับ
ล้นเก็บไม่ทัน
แล้วมันเจอคนจะเป็นแก้วนี่
นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างพวกเราก็เก็บใส่ถุงล้างน้ำอย่างเดียว
เก็บทั้งนู้น ผมไม่เก็บเอาไปขายมันไม่ขายผม
ครับ
ใช่เพราะ
อ๋อ
ผมเก็บไปคนต้นเนี่ย
ว่ามัน
นี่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 เอาแบบนี้เลยครับพี่น้องนี่ดูนะอันนี้อันนี้เนาะที่ว่าเงาะสีใช่ไหม
มันเป็นแก้ว เก็บทิ้งใจว่าสี
โอ้
นี่ยังเย็บทิ้งมา
เก็บสิ่ง
ถามว่ากินได้ไหมเนี่ยกินได้
ได้แต่ว่าจะเป็นแก้วนี่
นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ชิมเงาะครับ นี่ฮะ โอ้ยเนื้อฉ่ำเลยอ่ะ
อืม
อืม
คือจังบ่เคยพ้อเนาะ
เนี่ยลูกมันยากไปไหนไม่มีรัดตัดได้
อืม หวานกรอบ อร่อย
หน้าตรงอะไรไปเรียนอ่ะนู่น
ไม่ต้องซื้อแล้ว
นี่ครับหมอนทองนะแกบอกว่าเก็บไม่ทันครับตอนนี้ คือหนึ่งก็
ใครมาซื้อตัดตัดเลยมาตัดได้เลย
เออใครมาซื้อเนี่ยมาตัดเนี่ย
อ่าใครซื้อมาตัดได้เลยครับ
โอ้
ขายเนี่ย
ขาย
นี่แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็
อ่าใช่มาใครมาซื้อใครซื้อถึงตัวตัด
เดี๋ยวเราก็ตัดตรงนี้เลย
ใช่
น่าสวยนะ
นี่ครับนี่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 ก็คือน้าแกบอกตัดไม่ทันจริงๆ
เนื้อสวย ใช่ใครมา
แค่มังคุดนี่ก็เก็บไม่ทันนะครับคนงานไม่ค่อยมี
เงาะเก็บไม่ทันเลย
เอาเลยอย่างนี้ถ้าเราเอาเราจะตัดกันยังไงตัดเองใช่ไหม
ตัดเองเลยซื้อแล้วตัดเองดูเองนั่นเลยกรีดดูเนื้อ
อืม
ร้อยยี่ห้าวันตัดได้เลยแก่เต็มที่
นี่ครับ นี่ครับ
ร้อยยี่ห้าวัน
ก็คือเหมือนที่หลวงพี่บอกนะช่วงเดือน พฤษภาปลายเดือนเนาะพอดีทุเรียนจันทร์สวย
ไหนล่ะ ไม่อะครับมันออกก่อน
เหรอมันออกก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ออกก่อนมีรุ่นแรก มีรุ่นแรกมีรุ่นหลัง
อืม
พามาหมดแล้ว ตายเดี๋ยวเก็บหมด
อ๋อครับครับ
รุ่นแรกรุ่นแรกหน้ารุ่นแรกหลัง
ตัวเนี่ยงอลงเลย
เดี๋ยวนะแกจะพาเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ครับเส้น
หน้า
คลอง
ทางเนี้ย
คลองคลองมันพาเสีย
เป็นคลองชลประทานโอ้มีหน้า มีหน้าไอ้ไอ้มีหน้าไอ้น้าแกทำเป็น เอ่อเป็นปราดเป็นเกษตรนะครับเกษตรประจำอำเภอบ้านค่ายนะครับแกถึง ระบบน้ำมันได้เนาะ นี่
สวยมากทุเรียน
อู้นี่กำลังพอดีเลยเนี่ย ครับ
เงาะบอกใครมาซื้อ เก็บได้เลย
โอ
แค่จะมีแล้วเนี่ย
้ เดี๋ยวเราชมก่อนครับแล้วเราค่อยจะทำการเก็บ เพราะว่า เราตั้งใจมา โอ้นี่นี่อย่างนี้ใช่ไหมครับนะครับนี่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะอย่างเงี้ยแหละ อันนี้มันเก็บจะหวายแล้ว
อืม
เดี๋ยวบ้านต้องมาเก็บที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บบ้านต้องมาเก็บเนี่ยผมบอกว่าดำมันเยอะ
นี่จะวายแล้วครับ ครับ อ๋อ
เยอะมาก
โอ้นี่ครับตอนนี้ก็
ขึ้นเงาะหน้านี่เก็บได้เก็บ มาเก็บได้เลยใช่ไหมใช่
พ่อต้องสั่งผมจะได้คนงานเก็บผูกเนี่ย
อันนี้ก็ทุเรียนนี่
อันนี้เป็นชะนี
นี่ ชะนีใช่ไหมครับอันนี้ก็คือตัดได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ตัดได้
ได้ ได้
โอ้ดูเนื้อดูภูแต่ละภูดิ
ตัดได้หมดนะ
ตัดได้แล้วเนี่ย
เนี่ยดูภูแต่ละภู
แต่หน้ามีลา หลวงแล้วเนี่ยมีหลวงแล้วเนี่ย
นะครับตอนนี้ก็โอ้มีร่วงด้วย
เช้าตัว
ใช่
มาเช้าตัวนี้ก็ลวก
เนี่ยมันก็หลวงแล้วน่ะเพืราะขวบมันหลวงมันยังไม่ตัดเลยนะ
อ ม ครับโอ้นั่นน่ะคือพวกนั้นคือมันร่วงเนาะ
ใช่ตัดไม่ทัน
ตัดไม่ทัน
หัวลวงไปที่ลวงไป
แต่ว่าทางเงาะทางเงาะบอกหน้าผมได้เลยเก็บนั่นเลย
ครับ แล้วอย่างนี้เอ่
เนี่ยมันลวงหลายลวงแล้วเนี่ยถ้า
อ
ใช่
ไม่ค่อยอยู่
อืม
ไม่ ไม่รวยก็เอาคนมาก็จะซื้อเอา
นี่ครับ
มา
ก็
เอาแล้วถามใครอ่ะให้รู้อ่ะ
เอ่อ ตอนนี้ก็น้าแกบอกตัดได้แล้วครับแค่นี้ นี่ครับ
เรา
ต่ำๆเองนี่ต่ำๆอยู่ต่ำๆ
เราเราใครได้แต่เนี่ย
ก็ไหนๆเราก็มาถึงสวนแล้วครับ
ของพี่มาให้แกตัดหน่อยได้ปะ
อืม ก็เลยแวะก็คือสวนมังคุดนี่
ไม่ให้แค่ไอ้แค่
น้าแกบอกเด็ดชิมเด็ดกินได้เลย นะครับมันร่วงมันร่วงหล่นทิ้งแกก็ เหยียบทิ้งไปเลยแกบอก
ต้องเหยียบทิ้งไง
นะครับ
เพราะว่ากลัวมันจะหนี
เดี๋ยว ก็เงาะนี่ถ้ามาถึงสวนเก็บกินได้
ถามพี่บอยมาไหมพี่บอยมาไหม
อืมนี่ครับ
ถามพี่บอย
นะ ปราดแห่งเมือง ระยองนะครับอำเภอบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายนะครับตำบลอะไรนะนะ ตะขัน นี่ครับ เรา มาอาศัย บารมีชาวสวน <laughs> นะครับนี่มังคุดนี่อยากกินก็เด็ด สดๆเลยครับจากต้นครับสดๆจากต้นนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวมารอดูตอนตัดทุเรียนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บมังคุดกินเลยครับนุ่น นะครับ ก็ฝนก็มีประปรายลงมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้น้าแกโทรหาคนที่จะมาตัด ทุเรียนให้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนตัดทุเรียนนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ